ครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศทุ่งนานะครับ วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีก็มาเกี่ยวข้าวนะ เกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้ก็จัดคนเดียวเลยนะครับ เกือบจะเสร็จแล้วเนี่ยครับ ก็มาพร้อมกับอุปกรณ์คู่ใจนะครับ ก็ไม่ต้องใช้คนมากมายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องจ้างใครนะครับ ก็คือเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้าวได้นะครับ เกี่ยวข้าวได้นะครับ นะ ก็ใช้เครื่องตัดหญ้าบวกกับหัวตัดแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 12 พฤศจิกายนแล้วนะครับ 12 พฤศจิกายนนะครับ เวลาตอนนี้ก็ 14 นาฬิกา 28 นาทีนะครับ ก็บ่าย 2 กว่า บ่าย 2 ครึ่งนะครับ ก็เมื่อเช้านี้ก็แดดแรงนะครับ พอมาถึงบ่าย 2 เนี่ยได้หยุดก่อน หยุดก่อน เพราะว่าดูข้างบนเนี่ยนะ มืดตึ๊บเลยเนี่ย ยังไงของมันเนี่ยนะครับ มืดตึ๊บเลยนะครับ ทีนี้ก็เลยเบรกก่อน เบรกก่อนครับ ก็กะว่าจะเอาให้เสร็จนะครับ ไปเห็นบรรยากาศอย่างนี้แล้วก็ยังไงครับ ก็ได้ข่าวว่าพายุมันผ่านไปแล้วนะครับ คันเมกีอะไรมันผ่านไปหมดแล้ว แล้วก็พายุอีกอันนึงมันอยู่ฟิลิปปินส์อะไรทางนู้นน่ะ มันยังไม่มาถึงมั้งนะครับ ไม่รู้ยังไงมันจึงมาครึ้มอย่างเงี้ยนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็แจ้งจ่างป่างอยู่นะครับ แต่ว่าที่กลัวก็กลัวอยู่ไอ้ก้อนเนี้ยนะครับ เนี่ย มืดตึ๊บเนี่ยนะครับ มันจะตกหรือเปล่านะครับ เอาข้าวก็เพิ่งเก็บเกี่ยวไปสดๆ ร้อนๆ นะ ถ้าเกิดว่าโดนฝนมันก็จะแช่น้ำนะครับ แต่ก็ดีอย่างหนึ่ง มันก็มีหญ้ารองไว้อยู่นะครับ อย่างเงี้ยครับ มีหญ้ารองไว้อยู่นะครับ รวงข้าวมันจะไม่ได้โดนดินโดยตรงเนาะ ถ้าเกิดว่าฝนตกอะนะครับ รวงข้าวมันก็ยังจะลอยๆ อยู่บนผิว บนยอดหญ้านะครับ บนยอดหญ้าอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าหญ้ามันค่อนข้างที่จะเยอะเนาะนะครับ หญ้าต้นสูงบ้างต้นต่ำบ้างอย่างเงี้ยนะครับ นะ เยอะอยู่นะครับ มันก็เป็นธรรมดาของท้องนานะ ก็บางจุดมันก็ไม่มีหญ้าก็มีนะ มันก็สับไปสับมานะครับ ครับ มาดูอุปกรณ์ที่ผมเกี่ยวเนาะ ใช้เกี่ยวนะครับ คือผมมาเกี่ยวคนเดียวนะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับ การทำเกษตรถ้าเกิดว่าเราลงทุนอย่างเดียวจ้างอย่างเดียวนะครับ บางคนว่าจะเหลือแต่กางเกงในนะครับ เป็นคำที่ว่าเขาพูดกันเนาะ คนพูดกันนะครับ ว่าเดี๋ยวก็จะเหลือแต่กางเกงใน ก็คือมันหมดเลยนะครับ ทั้งเสื้อทั้งผ้าอะไรหมวกอะไรมันหายหมดนะครับ มันหายหมด มันเหลือแต่กางเกงใน อันนี้คือคำพูดที่ <laughs> คือชอบพูดกันเนาะนะครับ การทำเกษตรมันก็เป็นแบบนี้นะครับ อันไหนจ้างเราก็จ้างนะครับ แล้วอันไหนที่เราทำเองได้เราก็ทำเองไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะลดต้นทุนนะครับ เพราะว่าการเกษตรมันก็ไม่ได้มีกำไรกำไรอะไรมากมายนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากรวยให้ไปเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับ อย่ามาทำเกษตรนะ คนไหนที่หวังจะร่ำจะรวยนะครับ ให้ไปเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับ เพราะว่าเรากำหนดราคาเองได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาทำเองแบบเนี้ยนะครับ ลุยเองปลูกเองอะไรเองเนี้ยครับ มันไม่มีทางที่จะรวยได้เลยนะครับ ไม่มีทาง เพราะว่ากลไกการตลาดมันไม่มีทางให้เรารวย ถ้าเกิดว่ารวยหมดอะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนจนไม่มีอะ แล้วคนรวยจะกินอะไรเนี่ย อันนี้แหละนะครับ มันก็ต้องมีชนชั้นเป็นธรรมดาเนาะ มันก็ต้องมีแบบนี้แหละนะครับ คือสังคมเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือพูดแบบเปรียบเปรยเนาะ เปรียบเปรยนะครับ มาดูเมล็ดข้าวก่อน เมล็ดข้าวที่มันพร้อมนะ อย่างเงี้ยนะครับ เมล็ดข้าวมันพร้อม คือว่ามันเหลืองสวยอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เกี่ยวได้เลยนะครับ ทำไมผมถึงเกี่ยววันนี้ เพราะว่ามันพร้อมแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่านานๆ ไปเมล็ดข้าวจะร่วงนะ พอเราปิดอย่างเงี้ยครับ ปิดเงี้ย ป๊อกเนี่ย มันหลุดง่ายเลยนะฮะ เนี่ย อันเนี้ยหลุดง่าย ถ้าเกิดว่ายิ่งแก่ไปเรื่อยๆ ยิ่งแก่เรื่อย ข้าวมันจะหักเลยนะเนี่ย หักเมล็ดร่วงเต็มพื้นเลย แล้วก็ผลผลิตเราก็จะไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเกี่ยวสู้กับฟ้ากับฝน แล้วก็วัดดวงกับอากาศ สภาพอากาศแบบเนี้ยนะครับ ก็สู้ไปเลยนะครับ ว่ามันจะตกหรือเปล่าฝนนะ ว่าดูข่าวพยากรณ์อากาศแล้ว ฝนมัน พายุมันผ่านไปแล้วอะนะ ที่มันตกนี่ก็อาจจะเป็นความกดอากาศสูงอะไรของเขาอะนะ อาจจะมีอะไรบ้างที่ทำให้ก้อนเมฆก้อนอะไรมันควบแน่นเยอะอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนไนโตรเจนแรงๆ อัดกันเยอะๆ มันก็อาจจะมีฝนได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะครับ ก็เสียวอยู่ มันก็ตรงท้องนาที่ผมอยู่นี่พอดีเด๊ะเลยเนี่ยนะครับ มันลงตรงนี้ก็จบเลยเนี่ยนะครับ ก็กะว่าถ้าเกิดว่าตัดข้าวนะ ถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้สักสองแดดนี่ก็ตีได้แล้วนะครับ ตีได้ก็คือเราเอามาตีนวดข้าวได้แล้วครับ นวดข้าวคือ นวดข้าวแบบโบราณนะครับ ก็เอาไม้พาดแล้วก็เอาปูผ้าครับ ปูผ้าใบก่อน แล้วก็เอาไม้พาด แล้วก็ใช้หีบคีบข้าวตีได้เลยนะครับ ก็ใช้แบบวิธีโบราณนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเร่งด่วนอย่างเงี้ย อาจจะใช้รถโม่นะครับ รถโม่คือเอารถโม่มานะครับ รถโม่ข้าวเขาก็มีรับจ้างอยู่นะครับ รับจ้างอยู่ ถ้าเกิดว่ารถโม่มา เฟืองที่เราตัดไว้นี่ก็อาจจะเละนะ เกิดว่า เอาขายอาจจะไม่ได้ราคานะครับ ถ้าเกิดว่าเราตีข้าวด้วยมือเนี่ยนะครับ ฟางข้าวมันจะเป็นแถวไปแถวดี แล้วก็เอาขายให้คนที่เลี้ยงวัวนะครับ เขาจะได้อยู่นะครับ ได้เงินอยู่หลักร้อยเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขายเป็นเฟืองที่ว่าตีมืออย่างเงี้ยนะครับ คือวัวมันจะกินนะ ถ้าเกิดว่าเฟืองที่โม่ เฟืองที่ใช้รถโม่อะ มันจะยุ่ยหมดนะครับ วัวมันไม่ค่อยจะกินนะครับ อันนี้จากคนเลี้ยงวัวเขาพูดกันแบบนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าฟางข้าวที่ตีมืออะ คนเลี้ยงวัวเขาจะชอบนะครับ ชอบ เขาจะซื้อก่อนเลยนะครับ แต่เฟืองโม่ก็ซื้อเหมือนกัน แต่ว่าซื้อถูกหน่อยนะครับ ซื้อรอบสุดท้ายนู่นแหละนะครับ ซื้อจนกว่าเฟืองข้าวตีจะหมดนะ เขาถึงจะซื้อเฟืองข้าวโม่นะ อย่างนั้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ผมจะสาธิตการตัดข้าวให้ท่านผู้ชมได้ดูสักรอบนะ เพราะว่าไหนก็ไหนๆ แล้วนะครับ นี่ผมก็ตัดก็เหลือไว้อยู่จุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับ สี่แถวห้าแถวเนี่ยนะครับ นี่นะ จุ่มหนึ่งนะครับ ผมก็จะตัดโชว์สักรอบหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้เอากล้อง ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องอะไรมานะ เดี๋ยวผมก็จะตัดแล้วก็ใช้มือข้างเดียวในการถ่ายนะครับ ก็ภาพอาจจะสั่นไหวหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าผมจะตัดยังไงนะครับ ข้าวที่เห็นนี่บอกพันธุ์นะ ก็พันธุ์ข้าวเหนียวพันธุ์สันป่าตองต้นเตี้ยเนาะนะครับ ข้าวเหนียวพันธุ์สันป่าตองต้นเตี้ยครับ ก็เก็บเกี่ยววันเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ตัดภาพไปตอนที่เราเกี่ยวข้าวเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตการตัดสักรอบหนึ่งนะครับ ก็ภาพอาจจะสั่นไหวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เร่งเครื่องนะครับ ไป ไป หนึ่งกำนะครับ ครับ ก็ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปกับในช่วงบรรยากาศการเกี่ยวข้าวนะครับ ก็สาธิตให้ท่านผู้ชมได้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ